ท่านผู้ชมรับชมอยู่กับดิฉันปรมาผลอุดมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ และท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Page CTV จันทบุรีด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ด้วยนะคะ ถ่ายทอดสดทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ที่ไหนตรงไหนนะคะ แค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดเข้าไปที่หน้า Facebook CTV จันทบุรี ท่านผู้ชมก็จะสามารถรับชมคนจันท์ทันข่าวได้ในทุกวันเลยนะคะ โดยวันนี้ค่ะท่านผู้ชมเรามาเข้าสู่ในเรื่องของบรรยากาศการเมืองท้องถิ่น เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ วันนี้เป็นการเปิดรับสมัครวันแรกค่ะ เราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะสำหรับการรับสมัครนายกอบจจันทบุรีและสมาชิกสภาอบจค่ะ วันนี้วันแรกบรรยากาศคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ มีกองเชียร์มาให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะของการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นวันแรกเลยนะคะ โดยผู้เข้าสมัครนายกมีสามรายค่ะ วันนี้ที่มาสมัครมีสามราย ได้เดินทางมาแสดงตัวเพื่อรับสมัครนะคะก็มาถึงก่อนเวลานะคะ ก็เลยต้องมาจับสลากกันหน่อยค่ะสำหรับหมายเลขผู้ที่จะยื่นเอกสารก่อนหลัง และถ้าเอกสารครบนะคะ ก็จะได้หมายเลขนี้เป็นหมายเลขประจำตัวผู้สมัครในการหาเสียงเลยค่ะ โดยในเรื่องของการจับหมายเลขนะคะ ว่าใครท่านใดจะยื่นเอกสารก่อนหลังเนี่ยนะคะ ตามลำดับใด ดังนี้ค่ะ ลำดับนะคะก็คือนางลัดดาจตุอุทัยศรีหรือเจดา หัวหน้าทีมอนาคตจันทร์ ได้เป็นผู้จับสลากเพื่อยื่นเอกสารก่อนเลยค่ะ แล้วก็จับได้หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองเจดา หัวหน้าทีมอนาคตจันทร์ จากนั้นค่ะ นายมานะชนะสิทธิ์หรือสจหน่อยจากทีมสุยจันทร์เป็นผู้จับลำดับการยื่นเอกสารเป็นคนที่สอง แต่ว่าไปจับได้หมายเลขสามค่ะ นั่นก็หมายความว่าหมายเลขสามนะคะ สจหน่อยมานะชนะสิทธิ์ค่ะ ส่วน นายธนพลกิจการหรือนายกโจ้อดีตนายกอบจหลายสมัยนะคะ จับได้หมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผู้ยื่นเอกสารคนแรก ซึ่งภายหลังจากที่มีการตรวจสอบเอกสารคุณสมบัติครบแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าทั้งสามท่านก็ไม่ได้ติดขัดเรื่องเอกสารใดๆ มีความเรียบร้อยดีในเรื่องของเอกสาร จึงได้ให้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครตามลำดับหมายเลขการยื่นเอกสารค่ะ นั่นก็คือนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ถ้าท่านเลือกหมายเลขหนึ่งนะคะนั่นก็คือนายธนพลกิจการผู้สมัครหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนางลัดดาจตุอุทัยศรีเจดาอนาคตจันทร์และหมายเลขสามนายมานะชนะสิทธิ์สจหน่อยสุยจันทร์นะคะซึ่งนี่ก็คือเป็นหมายเลขประจำตัวเลยนะคะในการหาเสียงของผู้สมัครนายกอบจ จันทบุรีค่ะนี่นะคะก็เป็นการรับสมัครวันแรกกัน และถ้าหากว่าจากนี้ไปจนถึงวันปิดรับสมัครปิดรับสมัครวันที่หกพฤศจิกายนนะคะถ้าหากว่ายังมีผู้สมัครมายื่นเอกสารสมัครนายกอบจอีกก็จะได้หมายเลขตามลำดับต่อไปก็คือสี่ ห้า หกไปตามลำดับนะคะ นี่เป็นการ รับสมัครนายกอบจ ส่วนการรับสมัครสมาชิกสภาเขตนะคะสมาชิกสภาเขตทั้งสามสิบเขตของจันทบุรีบรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะผู้สมัครก็มาแสดงตัวเพื่อสมัครเนี่ยมาก่อนเวลาด้วยซ้ำนะคะมาตั้งแต่แปดโมงเช้ามาครบทุกเขตเลยค่ะโดยทางกกต.ประจำการเลือกตั้งท้องถิ่นก็มีการสอบถามผู้สมัครสจเขตนะคะก็ถามความสมัครใจกันก่อนเลยว่าจะตกลงกันอย่างไรนะคะในเรื่องของการยื่นเอกสารเบอร์รับสมัคร แต่ทุกคนนะคะไม่สามารถตกลงกันได้นะคะเพราะว่าแหมมันเป็น เรื่องที่เราไม่ตกลงกันนะคะเราตกลงกันไม่ได้จริงๆต้องใช้ความยุติธรรมและดวงชนะเลิศเท่านั้นนะคะทางกกต.ก็เลยให้จับลำดับหมายเลขผู้สมัครนะคะเพื่อที่จะได้ลำดับในการยื่นเอกสารและใช้เป็นหมายเลขประจำตัวในการหาเสียงค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปติดตามกันนะคะว่าผู้สมัครท่านใดนะคะจะได้หมายเลขอะไร ซึ่งนอกเหนือจากทีมของผู้สมัครนายกทั้งสามทีมแล้วนะคะยังมีผู้สมัครเขตอิสระอีกหลายรายด้วยค่ะ อย่างเช่นทีมก้าวด้วยกันทีมก้าวด้วยกันก็เป็นทีมของคนรุ่นใหม่ที่เขาอาสาเข้ามาทำงานทางการเมืองก็มาสมัครทั้งสิ้นหกคนหกเขตนะคะโดยพร้อมที่จะทำงานกับผู้บริหารได้ทุกคนเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเปิดรับสมัครวันนี้เป็นวันแรกนะคะแต่เรายังคงเปิดรับสมัครกันต่อไปจนถึงวันที่หกพฤศจิกายนค่ะ ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะคะคุณเมลดาวัชระโรจน์คุณเมลดาบอกว่าความเรียบร้อยเนี่ยนะคะในการรับสมัครนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีวันนี้มีท่านพลตำรวจตรีสุวิชานยานกิติกุลผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีมาเป็นประธานค่ะและมีทางปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งซึ่งวันนี้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะและยังมีท่านอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็มาสังเกตการในวันรับสมัครเป็นวันแรกด้วยค่ะ โดยท่านผอ.กกต.นะคะ ประจำจังหวัดจันทบุรีของเราท่านก็อยากจะฝากเตือนถึงผู้สมัครท่านใดที่ยังไม่มั่นใจในคุณสมบัตินะคะ แล้วยื่นเอกสารเข้ามาสมัคร หากท่านมาลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วทางกกต.ไปตรวจพบว่าท่านนั้นมีคุณสมบัติไม่ครบ คุณสมบัติขาดหายไปนะคะ ก็จะมีบทลงโทษตามกฎหมายและถูกตัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นเวลา ยี่สิบ ปีด้วยนะคะ นี่ก็ต้องดูกันว่าท่านในในฐานะของผู้สมัครท่านมีคุณสมบัติตรงครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะคะ และนอกจากนี้ค่ะกำหนดการการเลือกตั้งนะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ โดยการเลือกตั้งนั้นจะเป็นแบบ New Normal ค่ะ ก็คือจะมีการเพิ่มหน่วยเลือกตั้งขึ้นมานะคะ จากเดิมเนี่ย แปดร้อย หน่วยก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้าร้อยสามสิบ หน่วย ก็คือเฉลี่ยตามอัตราของประชากรนะคะ ประชาชนก็คืออัตราส่วนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หกร้อย คนต่อ หนึ่ง หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้านะคะ โดยโดยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของการเลือกตั้งท้องถิ่น ที่ให้ประชาชนนั้นได้มาใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนท้องถิ่นทำหน้าที่เป็นตัวแทนนะคะ ในการพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาบ้านเมืองของเราต่อไปนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ธันวาคมนี้แหละค่ะ ก็ร่วมกันนะคะ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันค่ะ